สวัสดีครับ ที่เรามารีวิว ทำสีเทรลเลอร์ คันที่สามครับ ช่างกำลังผสมสี ดูแล้วน่าจะเป็นสีเขียวครับนี่ เทรลเลอร์ตัวนี้นี่ใช้ขนเจ็ดสิบครับ แต่ขนเก้าห้าหรือว่าขนร้อยห้านี่ได้สบายครับความกว้างจะใหญ่มาก นะครับ ขนร้อยห้าได้สบายครับนี่ความกว้างอยู่ประมาณสองเมตร สองเมตรสิบเซนนะครับ ยาวพื้นเหล็กนี่ยาวสี่เมตรห้าสิบแต่ยาวสุดนี่ยาวหกเมตร นะครับ เป็นดุมในรถน่าจะเป็นรถ ไม่สู้แล้วเนี่ย ล้อใหญ่ นะครับ ช่วงล่างแข็งแรงครับ เป็น คันนี้เป็นเพลากระเดืองนะครับคันนี้ เป็นเพลากระเดือง เพลากระเดืองนะครับ ขนย้ายได้สะดวกสบายนะครับ